สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมมีข่าวสารอัปเดตครับ จากทางแบรนด์ Royal Enfield กำลังจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ ซึ่งรถที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือ All New Classic ในพิกัด 350 cc ซึ่งแน่นอนครับว่าเกิดการผสมผสานระหว่าง Base Engine ครับ เครื่องยนต์จากตัว Meteor 350 ที่ได้ทำตลาดมานะครับในประเทศไทยแล้วก็ global เนี่ยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วมาอยู่ในร่างของโฉม classic ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีของทาง Royal Enfield เพราะว่า classic ที่จำหน่ายในปัจจุบันกับตัว Bullet จะเป็นพิกัดเครื่องยนต์ในตระกูลของ 500 cc ซึ่ง classic 350 นี้ก็จะมาทำราคาในกลุ่มของรุ่นเริ่มต้นครับ และนอกจากนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นสไตล์บล็อกใหม่แล้วฮะ ก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของการสั่นอะไรพวกเนี้ยให้มันดีขึ้นลดลงจากตัว 500 อย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย เอาเป็นว่าสำหรับตัวรายละเอียดของรถ Royal Enfield Classic 350 นี้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงาน MotoRival เราเนี่ยจะรีบมาอัปเดตกันในช่วงสัปดาห์หน้าที่มีการเปิดตัวโดยเร็วเลยครับ รวมไปถึงการประกาศราคาด้วย ดังนั้นครับฝากเพื่อนๆรอติดตามเอาไว้เลย ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจนะครับ ตัวเครื่องยนต์บล็อกนี้ทางผมได้เคยทำรีวิวตัว Meteor 350 ไปแล้ว ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนก่อนได้เลยครับ และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงครับ ฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามพวกเราไว้ด้วย YouTube นี้ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ